สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า เมื่อนี้ก็ยังฮ้อนคือเก่าหลังจากที่ฝนตกก็แห้งอ่อนเอ้าครับเจ้าว่ามันสิตกอีกอยู่นะครับเมื่อนี้ก็เลยพา
ตัวใหญ่ ใหญ่พัดเอ้ยคือบอนคัก
พรานวันนี้พาพรานมาหาปลานะครับ มาเอาปลาไปกินเพราะว่าน้องนี่เป็นน้องที่ปลามันชอบขึ้นมา เป็นน้องที่เขาเรียกว่าโอ้ปลาดุกเคยเขาขอน
เขาค้อนครับ
เขาขอนตัวนี้เดี๋ยวสิปีโกนนะครับ จะเอาให้ดูนะครับ เขาก็มาเล่นน้ำพร้อมแล้วครับจุดประสงค์เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปเรื่อยๆครับผม
หมุนเขาพัด
โอ้โหได้เลยเฮ้ยเอาป่ะ เอาไหม เอาไหม
มาใส่
เอาไหมทิ้ง ได้เอาป่ะ เขาไม่เอานะครับเพราะว่าเขาไปกินอ้าว มันก็สิออกจาก ยางไปทางอื่นตัว
ท่านถึงก็อยู่ในแหท่านไล่ออกนะ ทำเมืองใหม่เนาะเอาคือบ่เห็น
เดี๋ยว ต้องเอาปลาไปกีกันอีกที
นี่ว่างก็ยืนนี่ว่างเจ้าหาบ่ เออคือบ่เห็น เป็นไงขึ้น แล้วปลาดุกไงลูก
เฮ้ย
ในมือนี่
ปลาดุกป่ะ
เออ
เอาให้ขึ้นเลย
ไงขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวเอาขึ้นเลย
เออ
ปลดออกจากได้หรือบ่ ปลดออกจากท่อหรือบ่
เออกำนึงนี่
ท่อน้ำเจ้าผมบ่
โอ้ย
โอ้ปลาดุกจัก
กูสับ
ปลาดุกจักปลาดุกจัก
นี่เดียวลิ้นใช่ไหม กูสับให้แม่ดูนะกู
พูดเหรอ เดี๋ยวเอาขึ้นเทิงกู
โอ้ใช่ไหมอ๋อ
ลุกเนี่ยคนบอก เอา ติดโปกลง เอาตัว
เออ
นี่กินเลย เอายังมันว่างละ ปลามาแล้ว
พี่ตัวเดียวเท่านั้น
ปลาดุกละ
ปลาดุกเลย โอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยพูดมองพูดกับปลาดุก โอ้ยเรียกปลาดุกเมื่อให้แม่ปิ้งละ ผ้าก็บ่ได้เอามาได้พี่ให้แล้วเสียดเป็นเฮ้ยปิ้งเป็น ได้โกนอีกได้ดิทังที
เรื่องมันของกู
เขาบ่ทันบอก เอาละบ่เอื้อ เออเออ เออฮันดี
นั่นโอ้ยบนโคกเอาเลย ชูรสมีบ่ชูรสบัดนี้ กระโดดชื่อหน่อยนึงเนาะ
อือหือ อืม อือหือ
กันหอพิษเลย เจ็บเลยอ้อยกัน เจ็บเลยอ้อยกันหนึ่งคือเจ็บเลยส่งเติมกันอยู่
อือหือ
ไปอมรไปว่าชูรสมาใส่นี่
จ้า
เอ้ากระเจ้าไปลักขี้ยางเข้ามาเนาะ
มีการจีป่ะ
ตรงนี้รักอย่างมาไม่ได้ตรงนี้ติดถุงนี่เนาะ
ฮะ
แต่ยังเรารักอย่างกินไม่ได้ดอกเนาะตรงนี้นะ ถ้ามันรักอย่างไม่ได้ตรงนี้นะ
พอเถาพอได้สเต็ปหนึ่งแล้ว อ่ะขาจี้จับบัตร ก็จ้า เอาไพ่พอมาพอ
ยัง
เอาอันนั้นพอมา
ยัง
ลูกปลาน่ะ
ฮะ
ลูกปลา
ยังไง
มาแข่งนี่ปลาตัวนี้
ฮะ
แข่งนี่ เดี๋ยวเรามาเห็นตัวนี้งงกัน
มันเป็นอะไรก่อน
จะพามา
นี่ยังกัน
มันจะออกไง
นี่ยังเอาแหกความอีกวะ
เออ
โอ้ย
ตัวบักนี่มันแห่ตัวนี้มันกินไม่ได้
ไหน
นี่ลงนี่ลงนี่เนี่ย
มันแตกกันอยู่บน
นี่มันออกละ แข่งปลาตัวนี้นะ
โอ้ย มันฮอดพี่ จิกมันก็แล้วเลย
มันเข้ามาอาจจะงมไม่ได้มันทำไม่นะ นี่นะ
เอาลูกไป มันตึกถึงเลยเด้อ
ออกบ่ดับเดี๋ยวนี้นะปลาตัวนี้
คือขักเลยบอกเป็นจ้ะ โอ้ยสักอย่าง
นี่ปลาตัวนี้นะ
นี่นี่นี่ตีนนี่
เดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวถ่ายไป
นี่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 ไปหาเจ้าหาเจ้า มาเดินมันหักนี่ นี่ไงล่ะ เอาให้ออกด้วย ไปหาตัวมือปลา ออกจ้อย ออกแล้วบ่ ไม่ได้ข้ามือใส่จงงมเนี่ยไม่นะ
ขึ้นแล้ว มันขึ้นไปพุ่นแล้วไหม นี่พี่ออกออกออก
ออกคือใช้เดียวนี่
ออกพี่
ออกแล้วบ่
ออกยักษ์เขาออกขึ้นพุ่น
แหงงมกันนี่นะ
งมอยู่แต่ว่าแห่ว่าตัวเทิงบ่ได้งมตัวลุง
ตัวนี้ปลาตัวนี้นะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
เอาไหมห้ามลุกห้ามขึ้น
โอ้ยนี่ มันมีมันก็หยุดมันสิเลยมันหยุดแล้ว
โอ้ยอย่าดับเด้กลัวมันขาดคำ
ฮะไอ้แห่มันได้โปกกันเนาะออกอีหลี
เอาอีกแล้ว
โอ้ย จังเด้
ออกอีหลี
นี่ปลาตัวนี้นะ
เออ ออกแล้วบัดนี้ออกแล้ว ออกคัก เจ้าเบิ่งกินแล้วไปเบิ่งไปสังเกตเห็นเห็นบ่
ตัวนี้ โอ้แม่ดิ ใหญ่ออกเด้อ เอาแหวันก่อนพี่
บ่นะ
กูสิเกิดมานี่ กูสิเกิดมานี่
เกิด ไปตะเกียบหมดแหละ
เกิดตัวนี้
ตัวนี้นี่บ่ ตัวนี้นี่บ่เข้าบนนี่หลีเนาะ
ได้เดียวนี่
ว่าจะพูดแตก <laughs> มาเนาะ
นี่ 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 นี่
พูดนะแม่ วะ แม่นบ่ โอ้ย มันหยาบคัก จะมันหยาบคักเลย เอา หนึ่ง สอง สาม นี่
กูลงนี่ นี่กูลงนี่ กูลงบ่ได้
เหยียบตรงนี้
เหยียบไปนี่ ไม่ มันเรื่องนี้
ไม่ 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 ไม่
เดี๋ยววะ กิน เอา เอา เดี๋ยว กลับมา กลับมา เอาไปนี่
เอาไปไหน เอ้ย พี่ พี่ ผม
ไปหา
ไปไหน ไปไหน
พอดึงเมียตัวนี้ ว่าจะมี
พี่ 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 กันเลยมัน
อีกแล้ว
ไปหาดาบอะไรเด้อ หาดาบเฮียเด้อ
เออ โอ้ย กูมา
กูจะเกิด กูจะเกิด ไม่ได้เกิด เดี๋ยวจะเป็นปลายี่สกว่ะ
มันน่ะปลาคอตัวนี้ไง เขานี่เห็นเลยล่ะ กูหมานแท้เนาะ
หลุดแล้ว
เอ้า เออ ปลาคอตัวนี้เลย
กูจะเกิด
ปลานี่หลุดแล้ว
ฮะ ไปเลย
นี่สองตัวเนี่ยใส่
เอื้อ เสื้อกอกเกลือเฮาน่ะ เอื้อ กินข้าวปลา เอฟซี มื้อนี้ ฮึบ ฮึบ เอฟซีครับ วันนี้เฮาไปกินข้าวปลาเนาะครับ ปลาที่เฮาได้มาเฮาก็มาปิ้งนะครับ บ่มี นั่นมีแต่เกลือมื้อนี้ เฮ็ดกับอันปูก่อนนะครับ เอาเด้อปู มาขอปูขอปลาไปกิน ให้โชคให้หมานได้นะครับ ปลาค่อกับปลานิล เอ้ย กินข้าวปลา ผักกูด ดอกข่าเผาสดๆ นะ ผักหนาม หัวข่า นี่ครับ กินข้าวนำกัน
ลุย
กินแบบแซ่บๆ โอ้ย แมงวันก็จักมาแต่สีหลายกระดอก นี่
ให้หมายมาเด้อ หมายมาเด้อ
นี่ครับ ผักขนาดบรรยากาศได้ ดอกข่าสดๆ เผา ทำกินกับพริก
เอาแม่ เอาแม่
มาแล้ว
โอ้ย แหก็ได้เนาะ เจ้านายเอ้ย
สุดยอด สุดยอด FC สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ นะครับ เราก็จะมาทำอาหารกันนะครับ อันนี้ที่เหลือจากกินนะครับ เราก็จะมาทำอาหารเย็นวันนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ FC สวัสดีครับ